เรื่องฮวงจุ้ยก่อน ฮวงจุ้ยหน่อยเดี๋ยววะ ไม่มีสถานที่อ๋อ ไม่มันไม่เท่ตรงนี้ไม่เท่ <coughs> เดี๋ยวนะเราจะเปิดซีล่าไม่ใช่เหรอถ้าเปิดซีล่าก็ต้องเปิดที่เมืองใต้ดินซิ นี่เปิดที่เมืองใต้ดินหน้าไฟขับดีกว่า ไปหน้าไฟขับดีกว่า เอามาพร้อมยังพร้อมกันยัง จะเปิดแล้วนะ
It's getting late.
<coughs>
Where to now?
ไฟขับแห่ง นักสู้ตัวจริงมาดูกันว่าจะได้อะไรเปิดหน้าไฟขับดีกว่า พร้อมกันยังพร้อมกันยัง เดี๋ยวผมขอดูนี้ก่อนแล้วกันนะผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูกัน จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะประมาณ10แล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ใช่ไหมผมน่าจะประมาณ10ใช่ไหม อันนี้ไหน B9 ใช่ไหมไม่ใช่หรอกมันกดไม่ค่อยไปด้วยนะ ดูดิ เห็นไหมกดไม่ค่อยไปเห็นไหม <coughs> 7พร้อมเจอเกลืออย่างนั้นเหรอ โอเค8อ่ะแค่ผมเปิดแค่40เองเหรอเนี่ยผมนึกว่าเปิด50อ่ะนะ8 5 40โอเคผมเปิดไป40 40 50 60มาดูกันว่ามาเร็วไหมถ้ามาเร็วก็60เนาะ โอเค ถามว่าเล็งอะไรเหรอ เดี๋ยวขอดูกัน เอาตัวที่ไม่อยากได้ดีกว่าพูดถึงตัวที่ไม่อยากได้ดีกว่า เนี่ยคือถ้าที่แบบถ้าสมมติตู้นู้นดุลเลทแล้วไม่อยากได้นะก็คือ ไม่อยากได้เนี่ย1ตัวละโลลิคาร่า เจอผาด3ตัวนี้ไม่อยากได้ที่เหลือบอนย่าก็ไม่อยากได้ตัวซ้ำอยากได้เนี่ย พี่ไอปูไอตะลุงเวลหยางเนี่ยแล้วก็ไอดุหนุ่มน้อยหยางชิงเนี่ยหยางควิงเนี่ยแล้วก็เจงคิมิโกะ3ตัวนี้อยากได้3ตัวนี้ไป ไปนะ ตัวลุกไหมลุกไหมลุกไหม มาแล้วใบแรก มาแล้วใบแรกยังไง เอ้ย ไม่มาลุ้นกันอาจจะได้4ดาวเยอะก็ได้ขอเป็นอาวุธได้ไหมถ้าไม่ได้ตัว2 3 4 5 6นี่ไงโอ้โห โอลี่ไซเลนรีเมน นี่เป็นไงปู่จงลม7 8 9อีกอันไหมไม่โอเค ไหนเขาดูดิทำอะไรได้ ทำไมแท็กผู้ใส่เพิ่มขึ้น 16% เมื่อจำนวนศัตรูเป้าหมายในการต่อสู้มีเท่ากับหรือน้อยกว่าอ๋อคือถ้าฝั่งนู้นน้อยกว่า2ตัวอัตราการสวมใส่เพิ่มขึ้น 12% โอเคนะโอเคเลย บวก attack กับบวกอัตรา critical เนี่ยโอเคเลย ได้ <coughs> เอามา โลที่60มาเลยไหม60 60มาเลยไหม60มาเลยไหมรู้สึกตั๋วไม่ทองไม่ลุงไม่อะไรเลย ปอม กระเด็นไปซะ เอื้อไม่ได้ หนอ โอเคไม่เป็นไร3 4 5โอเคตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้ผมใช้บ่อยเก่งดี ได้มาปลด C นะ C1 7 8 9สุดท้าย โอเค ได้มาปลด C โอเคทีนี้มาดูกัน ขออย่ารุนเลยเลยได้ซีล่าง่ายๆไปเถอะขอละ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคเดี๋ยวมาดูกัน <coughs> รู้สึกจะ70ก็ใช่ไหม3 70ก็เท่าไหร่ น่าจะประมาณ15ใช่ไหม10 14ดิ เดี๋ยวดูกัน50 55 60 65 70 70จริงด้วยเอามา โลเนี้ยผมน่าจะได้แล้วเดี๋ยวลองดู ฮึบ ต้องได้แล้วแหละคงไม่ดวงซวยได้90หรอกมั้ง ประตูทองประตูทองต้องมาแล้ว นี่ไงมาแล้วโว้ย pity rate มาอยู่ที่70บวกนะพี่มานี่มาแล้วมาแล้ว ตัวที่2ยัง3อย่าน่าจะรุนแรงนะ4เอ้ยได้โอเคถ้าอย่างงี้โอเคถือว่าได้ได้ยังไงเขาเรียกว่าอะไรได้4ดาวมาด้วย5 6เอ้ยยัง เฮ้ยได้4ดาว2อันแล้วเนี่ยเอ้ยดวงดีเว้ย ฮุกก็ยังไม่มีด้วย7เฮ้ยโอ้โหได้4ดาว3อัน ได้ซ้ำ8โอเคโอ้ยเย้ยดุลเลด ดุลเลดแล้วได้ตัวที่ไม่อยากได้เลยนะคือมันเก่งแหละเป็นตัวฮิวตัวชุบอะแต่แบบไม่อยากได้อะ เฮ้ยโอ้โห ดวงโคตรดี4ดาวกี่อันวะเนี่ย1 2 3 4โอ้โห4อันแล้วมีตัวทองอีกโอ้ดวงโคตรดีเอ้ย rate มา rate มาเปิดต่อเปิดต่อ เปิดต่อเปิดต่อ โอ้โหเป็นไงดวงมาอย่างนี้ต่อเลยไหมต่อเลยไหมอย่างนี้5ดาวต่อเลยไหม เฮ้ย5ดาวต่อเลยไหมดวงดีอย่างนี้ เออไม่ได้ละโอเคหมดละ หมดละหมดละ หมดละ โอ้ย3 4 5 6 7หมดละ8 9โอเคหมดละหมดหลอดละหมดหลอดละ โอเค แม่แต่ถือว่าเมื่อกี้โอเคเลยนะโคตรคุ้มเลย ได้4ดาว4อันน่ะโคตรคุ้มนะ4ดาว4อันนี้เวอร์เกินเวอร์ชิบเป่งเลยเมื่อกี้ โอ้โหได้มาปลดล็อกอะไรเพียบเลย